สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่พี่ปูกลับจากหนีเที่ยวมานะคะ เป็นยอดฟักแม้วนะคะ พี่ปูก็ไปกินบนภูทับเบิกมาแล้วก็ติดใจนะคะ แต่เขาเป็นผัดน้ำมันหอยธรรมดานะคะ แต่วันนี้พี่ปูจะไม่ผัดน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าพี่ปูมีซอสพริกไทยดำติดอยู่กับบ้านก่อนแล้วพี่ปูกลับมาเย็นแล้วนะคะ พี่ปูจะเอาง่ายเข้าว่าเลยนะคะ เด็ดก็ไม่เด็ดเองนะคะกำลังใช้แม่เด็ดอยู่นะคะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่ปูไปเตรียมการด้านนู้นเลยนะคะ เตรียมผัดผักอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ พี่ปูเอาง่ายเข้าว่านะคะ เอ่อเราก็ในซอสพริกไทยดำของพี่ปูนะนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็เอ่อซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ซอสฝาเขียวอะไรพวกนี้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไรลงไปนะคะ แต่เป็นซอสสำเร็จรูปที่พี่ปูทำติดไว้นะคะ ทีนี้มันเย็นแล้วง่ายเขาว่าเลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยพี่ปูก็กินมาแล้วพี่ปูก็ไม่อยากกินน้ำมันหอยแล้วอยากจะกินผัดพริกไทยดำบ้างนะคะ แต่ว่าพี่ปูจะมาทุบกระเทียมเพิ่มกับทุบพริกเพิ่มไปผัดเลยก็แล้วกันนะคะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เพราะว่าคลิปหมดจริงๆนะคะ เหนื่อยก็ยังต้องทำหน้าที่กันต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะไร้หมูเลยนะคะ เล่นผักล้วนๆเลยค่ะ ซอสพริกไทยดำของพี่ปูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ โอ้ยฉุนดีจังนะคะ ผักพวกนี้พอผัดพอสุกแล้วเราจะเอาขึ้นเลยนะคะ เพราะจะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากนะคะ ถ้านานก็จะตายนึ่งไม่น่ารับประทาน เรียบร้อยในมื้อง่ายๆสไตล์ปูปันนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะพี่ปูบอกแล้วนะคะว่าของง่ายๆบางทีผัดแล้วทานเลยก็อร่อยมากนะคะพี่ปูไปกินจานนี้บนภูมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าผัดเองยังไงก็ถูกกว่าแน่นอนเพราะพี่ปูซื้อผักยกถุงมาเลยค่ะติดใจในความกรอบของยอดฟักแม้วนะคะปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ เหนื่อยจัง คลิปหมดสต็อกก็ต้องกลับมาทำคลิปนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย